คุณผู้ชมครับถ้าหากเราย้อนเวลากลับไปในช่วงที่มีความวุ่นวายทางการเมืองนะครับเราจะพบว่าข่าวที่ปรากฏตามสื่อต่างๆนั้นอีกหนึ่งข่าวสำคัญก็คือการนำอาวุธสงครามครับมาทำร้ายในระหว่างการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มต่างๆมีตัวเลขทั้งผู้ที่บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตหลังจากการชุมนุมสิ้นสุดลงครับก็มีคสช.เข้ามาบริหารประเทศเปิดโอกาสให้คนนั้นนำอาวุธสงครามมาคืนเราก็จะพบข่าวอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือว่ามีการนำอาวุธสงครามไปทิ้งตามพื้นที่ต่างๆจำนวนมากนะครับจนตกอกตกใจกันครับว่านี่หรือคืออาวุธที่หลายๆคนนั้นครอบครองกันเอาไว้ทำไมมีมากขนาดนี้งานดูแลความมั่นคงให้สงบเรียบร้อยตอนนี้ถือว่าเป็นโจทย์ที่หินพอสมควรนะครับโจทย์ใหญ่ท้าทายแบบนี้วันนี้เรามาคุยกันให้มากขึ้นครับว่าภารกิจหน้าที่รับผิดชอบเป็นอย่างไรแล้วเรื่องของคดีเกี่ยวกับอาวุธสงครามคืบหน้าไปถึงไหนแล้ววันนี้เราคุยกันนะครับกับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่รับผิดชอบงานด้านความมั่นคงครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงครับท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันในรอบนี้เราคุยกันเรื่องของอาวุธสงครามมากขึ้นหน่อยนะครับท่าน
ได้ครับ
สำหรับภาระหน้าที่รับผิดชอบงานด้านความมั่นคงหลักๆแล้วดูแลด้านไหนบ้างครับท่าน
ครับงานในด้านความมั่นคงนะครับ อันดับแรกที่มีความสำคัญที่สุด และก็ทางคณะคสช.เนี่ยให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือ ความผิดที่เกี่ยวกับสถาบัน
ครับ
คือความผิดตามมาตรา 112 นะครับ ส่วนเรื่องที่2ก็เกี่ยวกับเรื่องความสงบเรียบร้อยการชุมนุมต่างๆนะครับที่ส่งผลกระทบถึงความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของประเทศนะครับ
ครับ
ส่วนที่3ก็เรื่อง อาวุธสงครามและวัตถุระเบิด ซึ่งมีการนำอาวุธสงครามและวัตถุระเบิดมาก่อเหตุการณ์ต่างๆในช่วงการชุมนุม นอกจากนี้ยังมีการ ตระเตรียมหรือเตรียมการหรือนำอาวุธสงครามมาซ่องสุมไว้เป็นจำนวนมากนี่คืองานในด้านความมั่นคงที่ผมรับผิดชอบครับ
ครับ หลักๆนะครับ
ครับ
ในเรื่องของหมิ่นสถาบันหลังๆนี้ก็อาจจะเงียบๆซาๆไปไม่แตกต่างกับการชุมนุมที่หลังจากมีมาตรการในการดูแลสร้างความเข้าใจแล้วก็ไม่ค่อยเห็นความวุ่นวายนี้เกิดขึ้น
ครับ ครับ
ดังนั้นจะมาเจาะเรื่องของอาวุธสงครามมากหน่อยนะครับท่านว่า
ครับได้ครับ
หลังจากที่เราลงพื้นที่ดูแลแล้วก็สามารถกวาดล้างอาวุธสงครามได้จำนวนมากเนี่ยล่าสุดแล้วเหลือเยอะไหมครับที่เราจะต้องเข้าไปจัดการ
ครับตั้งแต่คสช.เข้ามาบริหารประเทศเนี่ยนะครับ นโยบายของท่านหัวหน้าคสช.ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องอาวุธสงครามมากนะครับเพราะว่าก่อนที่จะมีคสช.เนี่ยนะครับ ในห่วงที่มีการชุมนุมของกลุ่มต่างๆมีการนำอาวุธสงครามมา
ครับ
ทำร้ายกันไปทำร้ายกันมาระหว่างกลุ่มต่างๆทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากนะครับตรงนี้เนี่ย นอกเหนือจากการกวาดล้างจับกุมแล้วนะครับท่านหัวหน้าคสช.ท่านยังเปิดโอกาสคือท่านมีนโยบายที่จะให้ประชาชนผู้ที่ครอบครองอาวุธสงครามนะครับ
ครับ
นำอาวุธสงครามหรือวัตถุระเบิดหรืออาวุธที่ผิดกฎหมายมาส่งมอบให้เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารหรือตำรวจเนี่ยโดยถ้ามามอบในห้วงเวลาที่คสช.
ที่กำหนดเอาไว้
ประกาศ ครับก็จะไม่ต้องรับโทษทางกฎหมายหรือไม่มีความผิดนะครับแต่ถ้ากรณีที่เจ้าหน้าที่ทหารหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจค้นจับกุมหรือ
ครับ
ไปจับได้
ครับ
อันนี้ต้องรับโทษทางกฎหมายครับ
ครับผม ที่เราไปตรวจพบยึดจับกุมได้ กับที่มีคนนำมาคืนในช่วงที่มีเวลากำหนดเอาไว้ว่าไม่ให้มีความผิดถ้าเกิดเรารวมๆกันแล้วปริมาณตอนนี้มีมากน้อยแค่ไหนครับท่าน
ครับก็ทั้งที่จับได้นะครับทั้งที่มีประชาชนที่เอามา
เอามาทิ้งไว้
ทิ้งไว้หรือมามอบให้เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับถ้านับจำนวนเนี่ยถือว่าจำนวนมากนะครับจำนวนมากจริงๆแล้วก็
ครับ
เป็นจำนวนอาวุธสงครามหรือวัตถุระเบิดซึ่งเราไม่คาดคิดมาก่อนว่า จะมีการตระเตรียมหรือเตรียมการไว้เพื่อจะมาใช้ก่อเหตุหรือมาใช้ทำร้ายพี่น้องประชาชนด้วยกันนะครับตรงนี้เนี่ย ท่านหัวหน้าคสช.ท่านตระหนักว่าถ้าปล่อยอาวุธสงครามหรือ วัตถุระเบิดเหล่านี้เนี่ยนะฮะยัง หลงเหลืออยู่ใน ประเทศเนี่ย
ครับ
ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีผู้นำอาวุธสงครามหรือวัตถุระเบิดเหล่านี้เข้ามาประหัตประหารพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันเองครับ
ครับที่พบที่ตรวจยึดได้ที่มีคนนำมาทิ้งก็ถือว่าจำนวนมากอยู่แล้ว ส่วนที่เหลือคาดว่ายังมีอีกมากน้อยแค่ไหนครับท่าน
ครับ ทางการสอบสวนนะครับหรือทางการสืบสวนทางการข่าว
ครับ
ทั้งของทหารและตำรวจเนี่ยยังเชื่อว่ายังมีอาวุธสงครามที่หลงเหลือจากการจับกุมแล้วก็หลงเหลือจากการที่มีประชาชนได้นำมามอบหรือมาทิ้งเนี่ยนะครับอีกจำนวนมากเพราะว่าทางการข่าว น่าเชื่อถือว่ายังคงมีอาวุธสงครามหรือวัตถุระเบิด ซุกซ่อนอยู่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นจะเจตนาเพื่อเอามาก่อเหตุหรือก่อการใดๆ
ครับ ครับ
นะครับซึ่งเป็นการนำเอาอาวุธเหล่านั้นเนี่ยมาประหัตประหารพี่น้องคนไทยด้วยกันซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ทางท่านหัวหน้าคสช.ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
ท่านจึงให้ความสำคัญในเรื่องอาวุธสงครามเป็นอย่างมากครับ
การข่าวของเราถ้าเกิดเทียบสัดส่วนให้เห็นพอเห็นภาพคร่าวๆครับท่านจำนวนที่ยังเหลืออยู่เนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับเมื่อเทียบกับที่เราตรวจยึดมาได้
ครับก็ถ้า จะให้ชี้ชัดลงไปเนี่ยคงยากนะครับแต่ทางการข่าวน่าเชื่อว่า
ครับ
ยังมีอาวุธสงครามและวัตถุระเบิด ซุกซ่อนหรือเหลืออยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศจำนวนมากครับ
แล้วเราจะทำยังไงต่อไปครับเพื่อจะได้จัดการปัญหาเหล่านี้ที่มันยังคงซ่องสุมอยู่หรือว่ายังมีค้างคาอยู่ตามจุดต่างๆพื้นที่ต่างๆ
ครับก็ต้องเป็นหน้าที่ของทั้ง ทหารและตำรวจนะครับจะต้องทำการ สืบสวนจับกลุ่มนะครับในทุกรูปแบบ
ครับ
เพื่อให้ได้มาซึ่งอาวุธสงครามที่ซุกซ่อน อยู่เหล่านั้นเพราะว่าเราตระหนักดีว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้
ครับ
ในอนาคต
จะเกิดปัญหาอีก
ไม่แน่อาวุธเหล่านี้อาจจะถูกนำมาใช้ได้
ครับผม ส่วนที่จับกุมได้ที่ตรวจยึดได้ เราดำเนินการต่อไปยังไงครับพวกอาวุธสงครามเหล่านี้
ครับในส่วนที่เป็นอาวุธสงครามนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐจับกุมหรือมีคนนำมามอบก็แล้วแต่หรือมาทิ้งไว้ก็แล้วแต่ ส่วนหนึ่งจะถูกส่งไปเก็บไว้หรือรักษาไว้ที่ สัมภวุธนะฮะของตำรวจเนี่ยนะครับส่วนถ้าเป็นอาวุธปืนปกติธรรมดานะครับพนักงานสอบสวนก็จะเก็บไว้ที่สถานีตำรวจนั้นๆเพื่อทำการตรวจพิสูจน์ตามขั้นตอนของคดีแล้วก็ถ้ามีตัวผู้ต้องหาก็จะส่งฟ้องศาลก็จะเก็บอาวุธนั้นไว้ที่พนักงานสอบสวนจนสิ้นคดีความ
ครับ ครับ
ก็จะส่งมาเก็บไว้ที่สัมภวุธเพื่อที่จะรอทำลายถ้าส่วนใดหรืออาวุธ ชิ้นใดที่ยังสามารถจะใช้การได้นะครับตามกฎหมายก็สามารถที่จะนำกลับมาขึ้นทะเบียน
ครับ
แล้วมานำมาเป็นสมบัติของทางราชการแล้วก็มอบให้ทางราชการนำไปใช้ต่อไปส่วน อาวุธใดที่ใช้การไม่ได้ก็จะรอทำลายเหมือนอย่างเช่นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จัดให้มีการทำลายอาวุธสงคราม
อืม ครับ
และอาวุธปกติทั่วไปนะครับซึ่งมีการเก็บรักษาไว้ ตั้งแต่ปี 2543 ถึง
อืม
2556นะครับเป็นเวลา
ครับ
10 กว่าปีก็มีการนำไปหลอมนะครับหลอมเพื่อทำลายตรงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาของการที่นำอาวุธต่างๆที่เก็บรักษาไว้ไปทำลายเพื่อไม่ให้มีการนำกลับมา
ครับ อืม
ใช้หรือ
นั่นสิครับท่านเพราะบางคนมองว่า
มีข้อกล่าวหาว่ามีการนำอาวุธ
จะเวียนเทียนหรือเปล่า
เหล่านั้นกลับมาใช้อีกหรือนำมาแสดง
อืม
เพื่อให้เป็นผลงานในการจับกุมอีกครับ
ครับผมยืนยันว่าไม่มีเวียนเทียน
ครับ
ยืนยันว่ามั่นคงปลอดภัยในการเก็บรักษาแล้วก็ดูแลอย่างแน่นอนทุกอย่างดำเนินไปตามขั้นตอนกฎระเบียบ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ท่านครับเมื่อสักครู่นี้พอท่านพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการจับกุมแล้วก็มีการแถลงผลบางคนตั้งข้อสังเกตนี่ผมถามแทนคนดูเลยนะครับท่านว่าที่ผ่านมาเนี่ยคดีเหล่านี้ที่เกี่ยวข้องกับอาวุธสงครามเนี่ย
ครับ
จัดฉากหรือเปล่าที่มีการแถลงข่าวยัดข้อหาหรือเปล่าที่มีผู้ต้องหามานั่งแล้วก็มาสารภาพต่างๆเนี่ย
ครับ
ชี้แจงไงดีครับท่าน
ครับขอยืนยันนะครับ ท่านหัวหน้าคสช.เนี่ยมอบนโยบายกับผมตลอดเวลาว่า การทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือทหาร ให้ทำด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่ให้มีการกลั่นแกล้งหรือไปทำการใดๆเพื่อให้มีผลงานเกิดขึ้นพูดง่ายๆว่าไม่ให้มีการจัดฉากเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอาวุธสงครามหรือวัตถุระเบิดต่างๆที่เรามานำมาแสดงหรือนำมาแถลงข่าวเนี่ยเป็นอาวุธสงครามซึ่งได้จากการจับกุม
ครับ จริงๆ
ของเจ้าหน้าที่หรือพี่น้องประชาชนเอามามอบเอามาทิ้งนะครับส่วนผู้ต้องหานั้นแน่นอนครับไม่มีใครสมัครใจมาติดคุก
ครับ
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นคดีความที่จริงๆ
ครับ
ส่วนบางคดีอาจจะมีผู้ต้องหา บางคดีอาจจะไม่มีผู้ต้องหาเพราะว่า
อืม
อาวุธบางอย่างมีมาทิ้งไว้เราก็ไปเอาอาวุธมาแล้วก็อาจจะมาแถลงข่าวมีเฉพาะอาวุธเปล่าๆหรือวัตถุระเบิดเปล่าๆ
ครับ ครับ อืม
ส่วนกรณีที่เป็นคดีความที่เราไปจับกุมเราก็จะเอาผู้ต้องหามาแถลงด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าอาวุธไม่ว่าจะเป็นอาวุธสงครามหรือวัตถุระเบิดที่เรานำมาแสดงหรือนำมาแถลงข่าวนี้เป็นของกลางในคดีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะนำมาหมุนเวียนหรือที่เรียกว่ามาเวียนเทียนได้อีกแน่นอนครับจากการ
ครับผม
ทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเราต้องมีความรอบคอบรัดกุมแล้วก็ เราไม่ไปกลั่นแกล้งหรือไม่ไป ใส่ร้ายใครเพราะฉะนั้น ในการจับกุมต่างๆบุคคลที่เกี่ยวข้องหรือผู้ต้องหาที่เรานำมาแสดงบางครั้ง สื่อหรือพี่น้องประชาชนอาจจะมองว่าเป็นเบอร์เล็กๆหรือตัวเล็กๆแต่ไม่ใช่นะครับทุกคนเนี่ยมีความสำคัญเกี่ยวข้องแต่ว่าบุคคลเหล่านี้ไม่ใช่บุคคลที่มีชื่อเสียงเพราะว่า
ครับ
สื่อหรือพี่น้องประชาชนอาจจะเน้นไปกับบุคคลที่มีชื่อเสียงแต่บุคคลที่ไม่เคยปรากฏ ต่อสาธารณชนหรือไม่มีชื่อเสียงแต่ก็เป็นเครือข่าย
อืม
หรือขบวนการที่มีความเข้มแข็งหรือมีความสำคัญส่วนที่จะเชื่อมโยงไปถึงผู้มีอำนาจ คนมีชื่อเสียงหรือคนมีบารมีต่างๆหรือไม่ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานแล้วก็คำให้การของผู้ต้องหาจะเห็นว่าในบางคดีก็มีเชื่อมโยงหรือเกี่ยวข้องกับผู้ที่มีชื่อเสียงนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นไปตามหลักฐานที่ปรากฏนะครับเป็นไปตาม คำให้การหรือพยานที่มีเพราะฉะนั้น
ครับ
เราจะดำเนินการหรือดำเนินคดีกับใครต้องมั่นใจนะครับว่า มันมีหลักฐานเพียงพอ
สุดท้ายครับท่านในฐานะที่รับผิดชอบงานด้านความมั่นคง
ครับ
ตอนแรกท่านแจกแจงไปแล้วว่าดูแลงานด้านไหนยังไงบ้างสุดท้ายปิดท้ายครับว่า
ครับ ครับ
อะไรคือโจทย์ที่ท้าทายที่สุดของการทำงานรับผิดชอบด้านนี้ครับ
ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างท้าทายหมดนะครับงานในที่ผมรับผิดชอบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ท้าทายไม่ว่าจะเป็นคดีหมิ่นนะครับ ต่อสถาบัน คดีการชุมนุมการเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือการ ใดๆก็แล้วแต่ที่กระทบกระเทือนต่อความสงบเรียบร้อยและก็สังคมตลอดจนคดีอาวุธสงครามและวัตถุระเบิดมีความสำคัญหมดนะครับ
อืม ครับ
ผมให้ความสำคัญแต่จะให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือเกี่ยวกับสถาบันเพราะว่า ผมเป็นข้าราชการนะครับเป็น ผู้ข้าราชการที่รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทนะครับผมจะต้องมีความจงรักภักดีเป็นอันดับหนึ่งซึ่งตรงนี้ทางคสช.ก็มอบนโยบายว่าเป็นเรื่อง หนึ่งที่ให้ความสำคัญที่สุด ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องท้าทายและเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับเพราะว่าบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีเหล่านี้เนี่ยเป็นบุคคลที่สำคัญ
ครับ
มีชื่อเสียงแล้วก็มีบทบาท ในบ้านในเมือง มาตลอดเพราะฉะนั้นการกระทำใดๆแล้วแต่เราต้องยึดในหลักความ ถูกต้องยุติธรรมบริสุทธิ์ไม่กลั่นแกล้งหรือให้ร้ายใคร
ครับ
คดีเหล่านี้จึงถูกดำเนินการในลักษณะของคณะกรรมการ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นคณะกรรมการครับสบายใจได้นะครับว่าจะต้องไม่มีการกลั่นแกล้งไม่มีการให้ร้ายป้ายสี เพราะฉะนั้นทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานใครทำอะไรไว้ต้องรู้ตัวดีว่าทำอะไรไว้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นงานในรูปคณะกรรมการเนี่ยผมมั่นใจว่าเป็นงานที่
ครับ
บริสุทธิ์ยุติธรรมตรวจสอบได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นงานที่
ตรวจสอบได้
สังคมจับตามองทั้งสังคมคนไทยกันเองแล้วก็ชาวต่างชาติก็จับตามองอยู่ครับ
อืม ครับ ท่านครับถ้าเกิดเรามองไปในอนาคตการทำงานที่ต้องดูแลงานด้านความมั่นคงแล้วก็ถ้าหากว่าดูในเรื่องของคดีเกี่ยวกับอาวุธสงครามเนี่ยเราจะมีแนวทางปฏิบัติเพิ่มเติมอย่างไรบ้างในอนาคตและจำนวนคดีหรือเหตุการณ์เหล่านี้มันจะลดลงบ้างไหมฮะจากคาดการณ์
ครับก็เอาตั้งแต่เรื่องคดีหมิ่นสถาบันนะครับปัจจุบันก็ลดลงมากนะครับทั้งที่ไม่มีเกิดเพิ่มขึ้นใหม่ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นแล้วเราก็มีการดำเนินคดีอย่างต่อเนื่องทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการตามขั้นตอนนะครับตามขั้นตอนของกฎหมาย ครับส่วนคดีที่เป็นการชุมนุมนะครับที่กระทบต่อความสงบเรียบร้อยหรือความมั่นคงก็ลดน้อยลงทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าพี่น้องประชาชนมองเห็นว่าการกระทำใดๆที่มันไม่ก่อให้เกิดกับ ประโยชน์ของ
ครับ
ประชาชนในชาติก็เริ่มได้รับการสนับสนุนที่น้อยลงจะเห็นว่า จากหลักพันเป็นหลักร้อยเป็นหลักสิบเป็นหลักหน่วยจนไม่มีแล้วนี่คือสิ่งที่ปรากฏจึงประเมินได้ว่าเรื่องเหล่านี้คงไม่น่าจะมีอีกในอนาคตประกอบกับ พี่น้องประชาชนมองเห็นว่าการทำงานของคสช.ในการบริหารประเทศเนี่ยเป็นรูปธรรมเป็นขั้นเป็นตอนมีโรดแมพที่ชัดเจนพูดอะไรไว้ก็ทำสัญญาอะไรไว้ก็ทำตรงนี้มันทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าน่าจะให้โอกาสนะครับเมื่อให้โอกาสเนี่ยส่วนใหญ่ให้โอกาสส่วนน้อยไปทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรคิดดูนะครับคน 10-20 คน มีความเห็นต่างก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องที่อาจจะกระทำได้แต่ก็ต้องคิดถึง ความรู้สึกของคนอีก
ครับ
60-70 ล้านคนเหมือนกันว่าเขารู้สึกยังไงเขาอยู่กันนิ่งๆเขา รอดูเขาจะรอเวลาแต่คุณอีก10 20 30 40คุณสร้างความสับสนวุ่นวายในประเทศผมว่า สังคมคงไม่รับตรงนี้ครับ
ครับผมส่วนในเรื่องของคดีอาวุธสงครามหรือพวกสิ่งที่จะทำให้หลายๆคนไม่สบายใจ ลดลงแน่นอนนะฮะมั่นใจได้นะครับ
ครับผมเชื่อว่า
ไม่มีคลื่นใต้น้ำ
ผมเชื่อว่าในศักยภาพของทั้งทหารและตำรวจนะครับที่เรามุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาตรงนี้เพราะเราไม่อยากให้มีการนำอาวุธสงครามหรือวัตถุระเบิดที่ซุกซ่อนอยู่นำมาเป็น เครื่องไม้เครื่องมือหรือเป็นอาวุธที่ประหารคนไทยด้วยกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเชื่อว่า นอกจากเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจยังทำงานกันแบบเข้มข้นแล้วพี่น้องประชาชนยังให้ความร่วมมือด้วยครับ
ครับผม
ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้คุยกันกับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่รับผิดชอบงานด้านความมั่นคงทั้งหมดนี้ผมสรุปสั้นๆด้วยข้อความจากอาจารย์ศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัยแล้วกันนะครับสิ่งที่ถูกต้องคือถูกต้องแม้ไม่มีใครทำสิ่งนั้นสิ่งที่ผิดคือผิดแม้ว่าทุกคนทำสิ่งนั้นและวันนี้ทางด้านของรองผบ.ตร.ยืนยันว่าบริสุทธิ์ยุติธรรมถูกต้องและตรวจสอบได้
ครับ
ขอบคุณแขกรับเชิญของเราครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงครับขอบคุณครับท่าน
สวัสดีครับ